สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับเหมือนเดิมนะครับแต่วันนี้นะมี หน้าหล่อเข้ามานะครับก็คันนี้ต้องบอกว่าราคาดีนะครับถ้าใครอยากดูรถนะครับ Mitsubishi Triton นะครับเป็น Triton ตัวปี 18 เลยคันนี้นะต้องบอกว่าเป็น 4 ประตูนะครับตัวสูงและราคาเพียง 519,000 บาทนะครับกับรถปี 18 เลขไมล์อยู่ 71,000 กิโลนะครับก็เข้ามาดูรถได้เลยนะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับสาขาใหญ่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรี นะครับคันนี้ก็เป็นรถที่มีความต้องการทางตลาดสูงและรุ่นนี้เป็นรุ่น limited นะครับเป็น 2.4 นะครับ GLS นะครับ limited นะครับคือต้องบอกว่าข้างนอกสวยขนาดนี้ข้างในยิ่งกว่า นะครับเดี๋ยวมาดูโดยรวมกันเลยนะครับข้างหน้าตัวนี้กระจังหน้าก็ มีการ minor change มานะครับน่าจะเจ้าของเดิมไปติดอะไรเพิ่มมาสักอย่างหนึ่งนะครับอาจจะกันแมลงกันใบไม้นะแต่ว่ามันทำให้รถดูแพงดูหรูดูแพงขึ้น นะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกมาด้านล่างด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะ ไฟตัดหมอกจะขยับเข้ามาใกล้หน่อยนะปกติไฟตัดหมอกเขาจะอยู่รุ่นตรงนี้ นะครับพร้อมเดี๋ยวกรอบทะเบียนตรงนี้เดี๋ยวต้องเปลี่ยน นะครับแล้วก็เป็นรถกระบะแบรนด์รองนะครับแต่เรื่องระบบไฟฟ้าเนี่ยเขาจัดมาเต็ม นะมีเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็มีพวก daytime อะไรให้ตรงนี้หมดเลย นะครับเป็นโปรเจคเตอร์แบบลูกแก้วนะครับรถสวยๆเลยคันนี้เป็นสีดำนะครับ Mitsubishi Triton Plus นะครับก็ต้องบอกว่ายอดจัดนะครับไปได้นะยอดจัดยังพอไปได้นะครับสำหรับคันนี้นะเรามีไฟแนนซ์รองรับทุกอาชีพนะครับสำหรับใครที่อยากได้ตัวไททันคันนี้ก็ติดต่อเข้ามาตามเบอร์ที่เขาขึ้นโชว์ไว้ นะครับ ได้เลยนะเดี๋ยวมาดูองค์ประกอบด้านข้างโดยรวมกันตรงนี้เนาะนะผมก็ใหม่เนาะน้องตากล้องก็ใหม่เหมือนกันเลยนะฮาแน่วันนี้นะครับแล้วก็เนี่ยดูชุดกันชนนะชุดกันชนจะสังเกตได้เลยนะว่าโทนสีเดียวกันแล้วก็แนบสนิทเลย นะครับต้องบอกว่ารถนี่สภาพ 100% กิฟเลยนะครับแล้วก็มีโป่งล้อนะครับตัวนี้ยาวมานี่ครับมีทั้งล้อหน้าล้อหลัง นะครับเป็นสีดำนะครับเพิ่มความดุดันสำหรับตัวรถที่เป็นตัวสูงนะครับแล้วตัวแม็กของปี 18 เนี่ยคันนี้ต้องบอกว่าเป็นแม็กตัวท็อปเลยนะครับเป็น6 แม็ก6รูร้อยนะครับเป็นดิสเบรกคู่หน้านะครับคันนี้ก็ได้ยางของ Dunlop มานะครับดอกยางก็ทุ่มๆแบบนี้เลยนะครับดอกยางสวยๆเยอะๆเลย ชุดช่วงล่างนะครับพวกคอยสปริงพวกด้านในต่างๆจะสังเกตได้ว่าไม่มีสนิม นะครับเพราะว่ารถเราใหม่มากนะเราเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้จริงๆก็เป็นคนไปขับมาเองอะเมื่อวานคันนี้นะไททัน นะครับเป็นรถเดิมๆนะรถสวยๆด้วยมีกระจกมองข้างตรงนี้ก็ ครอบโครเมียมนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้ตรงนี้ นะครับคันนี้ไม่มีกล้องเนาะนะเป็นโครเมียมมาให้เฉยๆนะแล้วก็มีไฟเลี้ยว นะครับมีกันสาดมาให้แล้วนะครับ4บานเลยนะครับ ติดฟิล์มรอบคันมาแล้วนะเบอร์ประมาณ80นะเพราะว่ามืดมากเลย นะครับคันนี้ก็เป็นกุญแจแบบ Smart Keyless นะครับเป็นกุญแจแบบ Smart Keyless แบบนี้นะครับเป็นกุญแจ Smart Keyless นะครับแล้วก็มือเปิดเนี่ยมันจะมีปุ่ม Smart Keyless อยู่ นะครับมาพร้อมกันรอยเนาะ นะครับ รถสวยๆคันนี้ นะครับบันไดด้านข้างก็เป็นอลูมิเนียม นะครับแบบแข็งอลูมิเนียมแบบแข็ง นะครับขึ้นไปเหยียบได้สบายนะ2คน นะครับรถสวยๆกระจกก็เป็นมิตซูแท้หมดเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวนี้นะรถค่อนข้างสูงผมสูง180นะแต่รถก็อยู่ประมาณนี้เลยนะครับค่อนข้างสูง เป็นสีดำที่ไร้รอยขนแมว นะครับเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับล้อด้านหลังก็จะเหมือนด้านหน้านะครับแม็กมันก็จะเป็น มันไม่ใช่เชิงสี เงินนะมันเป็นสีออกแบบเทาๆเข้มๆนิดนึง นะครับโลโก้ Isuzu Triton Plus อยู่ครบนะครับคันนี้เป็นตัว 2.4 GLS นะครับ Limited ปี 18 เลขไมล์ 71,000 นะครับรถสวยๆนะมือเปิดด้านหลังเป็นโครเมียมนะครับมาพร้อมไฟเบรกตรงที่ 3 เช่นกันนะแล้วก็โลโก้ของ Mitsubishi นะครับมีกล้องอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับตัวนี้ นะครับมีกล้องอยู่ตรงนี้ นะครับก็รถที่เป็นตัวสูงมันก็จำเป็นต้องมีกล้องนะครับแล้วก็ดีไซน์กันชนด้านหลังเนี่ยสวย นะครับมันจะมีเป็น dynamic ของเขานะ สวยมากแต่ว่ามันเป็นงาน มันเป็นเหล็กแหละแต่ว่ามันมีไฟเบอร์ด้วยนะครับ แล้วก็เนี่ยฝาท้ายนะครับเดิมๆนะครับดูกันได้เลยนะพวกจุดพับจุดเม็ดอาร์คอะไรต่างๆนะครับเนี่ยดูได้เลยนะครับมันจะมีจุดแต้มเม็ดอาร์คอะไรต่างๆหัวน็อตไม่มีขยับ นะครับต้องบอกว่ารถคันนี้สภาพเดิมมาก นะครับเดิมสุดๆนะครับกับ Mitsubishi Triton คันนี้ นะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะว่าคันนี้มีอะไรบ้าง นะครับคันนี้ภายในนะครับของ Triton คันนี้มันก็จะเป็นโทนสีดำนะเป็นหนังสีดำทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะทั้ง4ที่นั่งก็จะเป็นสีดำหมดเลยนะครับแล้วก็เดิน stitching คู่เป็นสีเทานะครับตาม ตะเข็บต่างๆ ตามเบาะนะครับตามหัวหมอนอะไรต่างๆนะครับเบาะนี่ต้องบอกว่าเดิมๆนะรถปี 18 ไมล์ 70,000 ผมเห็นในเล่มเป็นผู้หญิงใช้นะคันนี้ นะครับ โหรถสวยแล้วพวกอุปกรณ์ด้านในที่เป็นขออนุญาตนะครับพวกอุปกรณ์ด้านในนะครับก็จะเป็นระบบไฟฟ้าหมดเลยนะครับคันนี้ก็เป็นปุ่ม Push Start นะครับเราเหยียบคลัตช์ปุ๊บแล้วเราก็กด นะเพียงกุญแจอยู่ใกล้เรา นะอันนี้ผมสตาร์ทเครื่องเลยนะครับแล้วก็เปิดแอร์นะครับแอร์ตัวนี้เป็นออโต้นะครับเรากดเปิดได้เลย นะครับแอร์เป็นออโต้แล้วพวกหน้าจอตรงนี้ก็เป็น มันไม่ใช่ touch screen นะครับแต่เพียงแต่ว่า มันมีปุ่มกดปุ่มอะไรต่างๆอยู่แถวนี้นะครับเราเลือกใช้ได้เลย นะครับแล้วก็ใส่ CD DVD ได้ นะครับตัวนี้นะ Air Auto ทุกอย่างดีหมดระบบควบคุมไฟฟ้าตรงพวงมาลัยเนี่ยต้องบอกว่า multifunction เต็มระบบหมดเลยนะมีเปลี่ยนมีให้เลือกรับสายวางสายอะไรต่างๆนะครับหน้าปัดเรือนไมล์ก็เป็นดิจิตอล นะครับคันนี้มาพร้อมเกียร์ manual 6 speed นะครับแล้วก็มีถุงเกียร์มาด้วยนะเป็นสีดำให้อารมณ์สปอร์ต นะครับตรงนี้เป็นที่วางของนะครับเป็น USB นะครับอันนี้เป็น power outlet นะครับแล้วก็มีที่วางอันนี้ที่วางเหรียญแหละเนาะ ที่วางเหรียญที่วางแก้วน้ำ2จุด นะครับที่เท้าแขนก็ขนาดกำลังดีนะที่เท้าแขนจะมี2 step นะครับ step แรกอยู่ด้านบนนะครับเราเปิดมาได้นะ เอาไว้ซ่อนตังภรรยานะครับ เนาะเดี๋ยวเราไปดูเบาะด้านหลังกันนะครับ เบาะด้านหลังของไททันนะครับค่อนข้างกว้างนะครับกว้างเลยทีเดียว นะกว้างแล้วสวยด้วยแล้วคันนี้มีพรมแบบเข้ารูปมาให้แล้วนะครับมีพรม <laughs> แบบเข้ารูปมาให้แล้วนะครับทุกซีทเลยนะครับแล้วตัวเบาะของเขาเนี่ยที่เท้าแขนเนี่ยเหมือนที่นั่งเด็กเลยนะครับค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำให้2จุด นะครับเป็นหนังสีดำโทนสีดำหมดเลยนะครับตัวนี้เป็นรุ่น GLS นะครับ Limited นะครับตัวเบาะก็เดิมๆนะครับเบาะสวยๆคันนี้นะกว้างด้วยนะเดี๋ยวผมขึ้นไปนั่งเลยผมสูง180อ่ะ ผมสูง180เบาะนั่งอันหน้าผมเป็นคนเลื่อนรถมานะครับผมถอยหลังเบาะมาเยอะมากแล้วดูผมนั่งด้านหลังนะสบายนะ legroom สบายนะครับขาสบายนั่งสบายมากคันนี้นะครับกับราคา 519,000 บาท นะครับ Mitsubishi Triton Plus นะครับ 2.4 GLS คันนี้เลยเดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกัน นะครับว่าคันนี้มีอะไรบ้าง นะครับว่าคันนี้มีอะไรบ้าง เพราะว่าผมได้ยินเหมือนมันมีเสียงอะไรสักอย่าง นี่เป็นห้องเครื่องของ Mitsubishi คันนี้นะครับต้องบอกว่า 100% นะเดี๋ยวดูตั้งแต่ฝั่งนี้เลยก็ได้นะครับ ดูนะครับฝั่งนี้นะหัวน็อตนะครับตรงที่ค้ำฝากระโปรงเนี่ยไม่มีขยับนะครับ2ตัวบนล่างนะครับแล้วก็ปั๊มแยกอยู่นี่ นะครับพวกแก้มคานอะไรต่างๆเนี่ยดูหัวน็อตเดิมๆนะครับพวกเม็ดอาร์คอะไรต่างๆเดิมหมด นะครับอันนี้เป็นคานนะครับ ก็มีโลโก้ตัวตอกฝั่ง L อยู่นะครับก็คือฝั่งนี้ นะครับพวกคานหน้าเนี่ยน็อตไม่มีแกะหมุดไม่มีขยับนะครับรถเดิมๆนะครับคันนี้เป็นเครื่อง ดีเซลนะครับ Common Rail 2.4 นะครับเนี่ยเดิมๆนะตัว R นะครับ แก้มเดิมหมดเลยนะครับยันถึงนี่เลย นะครับปั๊มลมปั๊ม ABS อยู่ครบนะครับ คันนี้ตัวเทอร์โบมันอยู่ด้านบนนะมันเป็นเครื่อง Common Rail ของมันวางข้างนะครับตัวเทอร์โบอยู่ด้านบนอันนี้ก็มีเจ้าของเดิมเขาไปเพิ่มเติมตัว ท่อมาเนาะเป็น cat ตัวบนนะครับไม่มี catalytic ตัวบนนะครับเป็นท่อที่เขาทำมาเพื่อเพิ่มอัตราเร่งให้มันดีขึ้น นะครับก็ต้องบอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าแน่นอนนะครับกับ Mitsubishi นะครับ Triton Plus นะ 2.4 นะครับ GLS คันนี้เป็นรุ่น Limited ปี 2018 นะครับ เลขไมล์เพียง 71,000 กิโลนะครับ เป็นเกียร์ manual 6 speed นะครับ ใครต้องการรถกลับบ้านปีใหม่นะครับ ก็คันนี้แน่นอนนะครับ ฟรีดาวน์แน่นอนนะครับ ติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือจะเข้ามาดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ คันนี้จอดอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีนะครับ ก็ฝากเจ้าคันนี้ไว้ด้วยนะครับ กับ Triton Plus 2.4G LS นะครับ รุ่น Limited นะครับ ก็วันนี้ผมได้เพชรยนต์นะครับเดี๋ยวต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เพราะว่าน้องมาตั้งรถรอแต่เช้าพอดีเมื่อเช้าไปรับรถตู้มานะครับ ก็เลยช้านิดนึงนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ